สวัสดีครับมาช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีทั้งหมดสี่คู่คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างด้านฟิลพดุงชัยมวยไทยพบกับทางด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ ส่วนคู่ที่สองครับการสดเป็นการพบระหว่างด้านคีเรียนพุ่มพันม่วงพบกับทางด้านอนันต์ชัยลานนาววอเตอร์ไซด์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ คู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างด้านเวนอมรักกี้บันเทิงพบกับทางด้านตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์คู่ที่สี่การสดคู่เอกคู่นำรายการเป็นการพบระหว่างด้านแจ็คราชานนท์พบกับทางด้านด่วนหนึ่งชูทางด่วนชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เป็นคู่เอกคู่นำรายการการสดนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่ชื่นชอบในกีฬามวยนะครับผมขอแนะนำพักยกสองสี่นะครับเป็นพักยกโรโต้ราคาสนาม ไว้สมาชิกได้ลุ้นได้เชียร์สมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าสอบถามรายละเอียดก่อนได้สมาชิกเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกต้องใส่แอดนำหน้าก่อนครับแอดไลน์ไปที่ แอท สองสี่ พี วาย พักยกโรโต้ให้ดีสุดเวลานี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นับคู่ที่หนึ่งการสดเป็นการผู้ล่างด้านฟิลพดุงชัยมวยไทยพบกับทางด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์เป็นคู่เปิดหัวการสดคู่ที่หนึ่งครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นักชกด้านฝ่ายแดงฟิลพดุงชัยมวยไทยอายุสิบเก้าปี นักชกจังหวัดสุโขทัยสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านฟิลเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องดักเตะดักแทงแข้งหน้าซ้ายออกได้แม่นยำหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดทำการเก็บตัวซ้อมค่ายมวยพดุงชัยมวยไทยยิมสองไฟล่าสุดมีชนะน็อกที่ห้าด้านสุกหน้าพยัคฆ์เมืองชนที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านตำนานสยามพุ่มพันธุ์ม่วงที่เวทีมวยเชิดศรี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์อายุสิบเก้าปีนักชกจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเช่นกันทางด้านศิลาราชครับเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องหมัดศอกแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หลักเหลี่ยมสมองมวยดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ สองไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านแป๊บซี่ซูจีประหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดมาพลิกชนะคะแนนด้านแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยเจ้าสี มวยคู่นี้คู่แรกนะครับการสดเป็นการเจอระหว่างนักชกดาวรุ่นรุ่นใหม่ครับของทีมงานเกียรติเพชรกันคู่ทั้งคู่ครับน่าจะก้าวมาเป็นนักชกชั้นแนวหน้าด้วยกันทั้งคู่ครับทางด้านฟิลนักชกรุ่นราวคราวเดียวกันครับอายุสิบเก้าปีเท่ากันนักชกฟอร์มสดครับฟอร์มการชก หกเจ็ด ไฟล่าสุดนะครับเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ไฟล่าสุดในไฟเดียวเท่านั้นเป็นการพลิกแพ้คะแนนทางด้านตำนานสยามพุ่มพันธุ์ม่วงในไฟล่าสุดไฟเดียวเท่านั้นครับ ก่อนหน้านี้โชว์ฟอร์มดีมาตลอดประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหมัดสองแรงหลักเหลี่ยมสมองมวยดีแต่ทางด้านฟิลเองนะต้องบอกว่าไปปลายครับเป็นมวยที่ยืนระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโดนบดโดนเบียดมียุบมีโยนมีแผ่วให้เห็น ส่วนทางด้านศิลาราชก็ถือว่าฟอร์มการชกช่วงหลังก็โชว์ไว้ดีเช่นกันครับ เจ็ดแปด ไฟล่าสุดนะครับแพ้เพียงฝั่งไฟเท่านั้นประเภททรงมวยทางมวยถนัดสายด้วยนะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหมัดสอยดีครับสายทั้งแถบแต่ไปปลายก็เป็นมวยที่การระยะไม่ค่อยดีเช่นกันครับโดนบดโดนเบียดมียุบมีแผ่วให้เห็นเหมือนกัน มวยคู่นี้คู่หนึ่งการสดครับทั้งคู่นะประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีกันคู่ตามรูปมวยทรงมวยครับน่าจะออกมานะครับชิงจังหวะแรกก็สนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันครับผลแพ้ชนะไปว่าที่เกมไปปลายการยืนระยะท้ายๆครับ ส่วนตัวสมาชิกผมเลือกชอบด้านฟิลดูว่าทางด้านฟิลครับโดนอาวุธครับโดนต่อโดนแลกกันไปแลกกันมาทางด้านฟิลธาตุมวยจิตใจจะดูดีมั่นคงกว่าการยืนในท้ายจะดูดีกว่าครับจะบทเบียดชนะศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ไปได้เป็นสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองนะคู่ที่สองการสดเป็นการผู้หลังด้านคีเรียนพุ่มพันม่วงพบกับทางด้านอนันต์ชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ชกกันในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงคีเรียนพุ่มพันม่วงหรือด้านคีเรียมออลดอนอายุสิบแปดปีนักชกจังหวัดนครศรีธรรมราชสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านคีเรียนนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธตรงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนหัวจิ้วใจสู้ดีทำการเก็บตัวซ้อมค่ายมวยเพชรสี่หมื่น สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านสอนธนงรถสวยจ่าเจตที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินอนันต์ชัยลานนาวอเตอร์ไซด์หรือชื่อเก่าคือเพชรอนันต์ทอพาสี่เจ็ด อายุยี่สิบปีนักชกจังหวัดยะลาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านอนันต์ชัยนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีเครื่องดักเตะดักแทงนะครับ หมัดศอกก้อยดีเข่าในมีลูกขวางหน้าดันแทงหัวใจสู้ดีเช่นกันทำการเก็บโดยซ้อมที่ค่ายมวยลานนาวอเตอร์ไซด์ สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านก้องสนั่นสอเทนโพที่เวทีมวยเจ้าสี แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกที่สามด้านยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนที่เวทีมวยเจ้าสี มวยคู่นี้ทาง มวยคู่นี้ทางด้านคีเรียนครับนักชกรุ่นน้องตามโอจริงที่น้อยกันประมาณ สองถึงสาม ปีฟอร์มการชกครับ สี่ห้า ไฟล่าสุดก็ถือว่าโชว์ไว้ดีนะแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้นประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงลูกบู๊ลูกสู้การยื้อได้ปลายจะดูดีมั่นคงกว่าแต่เวทน้ำหนักเวทนี้ครับหนึ่งร้อยสามปอนด์ดูว่าทางด้านคีเรียนเองจะเสียเปรียบนะครับลูกหนักลูกแรงวุฒแรงปะทะไปปลายจะดูไปลองปกติชกอยู่เวทต่ำกว่านะครับ ส่วนทางด้านอนันตชัยนักชกรุ่นพี่รูปร่างชกได้สูงลอยกันประมาณ สี่ห้า เซนติเมตร รองแชมป์นับมวยรอบปูเสือครั้งล่าสุดนะครับที่เวทีมวยช่องสี่ครั้งที่สี่ประเภทมวยครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับอาวุธถนัดก็มวยเข่าในแข็งแรงเช่นกัน มวยคู่นี้ต้องบอกว่ามาจากค่ายใหญ่การทำมวยดีมีมาตรฐานด้วยกันทั้งคู่ครับมีหน้าเสือมีตั๋วเงินมาดันสู้ดันเร่นด้วยกันทั้งคู่แฟนมวยการเชื่อถือด้วยกันทั้งคู่ครับดูว่ารูปเกมการชกของมวยคู่นี้นะครับน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกก็สนุกอีกคู่หนึ่งผลแพ้ชนะไปวัดที่เกมไปปลายการยืนได้ท้ายนะครับส่วนตัวเลือกชอบด้านอนันต์ชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นักชกรุ่นพี่ดูว่าจุดที่อนันต์ชัยได้เปรียบคือรูปร่างชกได้สูงวิลอยฝ่าเข่าวงในนับจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมวยที่ตัวใหญ่กว่าครับทำเราเห็นชัดเจนกว่าทรงการชกต้องบอกว่าทางด้านอนันต์ชัยนะครับแก้เกมง่ายกว่าครับวงนอกเนี่ยดูว่ามันเสียเปรียบวงในนะครับขอให้ตั้งแขนขวางหน้าสู้ได้ครับรูปร่างได้เปรียบจุดนี้นะครับคือจุดได้เปรียบด้านอนันต์ชัยครับสรุปโดยรวมผมเลือกชอบด้านอนันต์ชัยจะบุกเบียดชนะคีเรียนพันม่วงไปได้สนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดไปลองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านเวนอมรักกี้บันเทิงพวกทางด้านตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเวนอมรักกี้บันเทิงหรือชื่อเก่าคือประตักมงคลซินบีมวยไทย อายุยี่สิบเอ็ดปีนักชกจังหวัดสงขลาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านเวนอมนะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมือนะครับดักเตะดักแทงเก็บกันบังโต้เก่งครับมาสองน้อยดีรักเรียมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดเข่าวงในมีลูกขวางหน้าดันแทงสู้ครับ ทำการเก็บโดยซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรของทีมงานคนจัดสองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านพรวิเศษสอโชคมีชัยที่เวทีมวยเจ้าสีแล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านก้องโนวาบางแสนไฟขับศึกมาตุภูมิมวยไทยที่เวทีมวยภูธร ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่อายุสิบเก้าปีนักชกจังหวัดอุดรราชธานีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร ทางด้านตะวันฉายนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีเอาเครื่องเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้าซ้ายออกได้แม่นรักเหลี่ยมสมองมวยดีเช่นกันทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสี่ลักมวยไทย สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้าน บี เอ็ม Fairtex ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านทีเดชช้างนครศรีที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้ทางด้านเวนอมนับนักชกรุ่นพี่ตามจริงที่มากกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี รูปร่างชกที่สูงลอยกันนิดหน่อย ประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีเอาทุกเครื่องซ้ายทั้งแถบเชิงชกฉลาด แต่ข้อเสี่ยงด้านตัวนักมวยเองนะทางด้านเวนอมทรงการชกครับชอบถอยตั้งรับอยู่ข้างเชือกมาก แล้วก็ประเภทขี้เกียจออกอาวุธครับคู่ขี้สูสีมาจะถูกให้บีบแพ้ตามรูปตามทรงมวยได้นะครับ แต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าหน้าเสือของทีมงานคนจัดครับ ทีมงานเกียรติเพชรที่เวทีมวยช่องสี่คู่ขี้สูสีมาครับช่วงนี้ชนะเกือบทุกคนครับ แล้วก็ทีมงานเกียรติเพชรเองนะครับช่วงนี้นักชกออกค่ายเกียรติเพชรมา ก็ได้รับชัยชนะเกือบทุกคนครับที่เวทีมวยช่องสี่ช่วงนี้นะครับ ส่วนทางด้านตะวันฉายนักชกรุ่นน้อง ประเภทมวยอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีหมัดศอกน้อยรุนแรงครับ แต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวย ดูว่าจะเป็นรองครับ แล้วก็ช่วงหลังมาตัวนักมวยเองนะครับ ต้องบอกว่าทางด้านตะวันฉายเอง แปลกนะสมาชิกทางด้านตะวันฉายเนี่ยช่วงหลังที่ชกครับ หน้าเสือไม่ค่อยดี มีตั๋วเงินมาแดงเล่นตรงข้ามอยู่เป็นประจำครับ ชกไปชกมานะครับ ต้องบอกว่าทางด้านตะวันฉายเอง รูปเกมการชกจะสู้จริงครับ ไม่มีอะไรนะครับสู้จริงไว้ แต่ต้องบอกว่าความเชื่อถือเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแฟนมวยไม่ค่อยไม่ค่อยให้ความเชื่อถือนะครับ ขนาดไฟล่าสุดชกทางด้านทีเดชช้างนครศรีที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ดูว่าอาวุธเนี่ยไม่เสียเปรียบนะครับ แต่หน้าเสือเสียงเชียร์บรรยากาศในเวทีเนี่ยไม่ดีไม่สู้นะครับ ไม่ไม่ช่วยกันสู้ทางด้านตะวันฉายเลยครับ ก็แพ้ไปตามรูปมวยแล้วก็หน้าเสือนะครับไฟล่าสุดต้องบอกว่าชกไม่ดีนะครับทางด้าน ตะวันฉายเอง สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะครับทางด้านนักชกรุ่นพี่เวนอมรักกี้บันเทิงของทีมงานคนจัดนะครับดูว่าเกมการชกทางด้านเวนอมนะครับจังหวะการวงนอกนะครับจอกได้หลากหลายรวดเร็วแม่นยำกว่าครับหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยต้นๆเนี่ยดูดีกว่าครับน่าจะออกนำไปก่อน เกมไปปลายปะทะบทเบียดแล้วแล้วของด้านเวนอมเองนะครับอย่าชกติดทรงตั้งรับมากนะครับอย่าประหยัดอาวุธมาก ดูว่าวงในรูปร่างได้เปรียบจังหวะตั้งแขนขวางหน้าดันแทง มวยที่รูปร่างได้เปรียบครับ วงในก็จะไม่เสียเปรียบ คู่ขี้สูสีมา ต้องบอกว่าหน้าเสือสิ่งแวดล้อมนะทางด้านเกียรติเพชรช่วงนี้ก็ดูดีกว่าด้วยนะครับ สรุปโดยรวมนับเลือกชอบด้านเวนอมรักกี้บันเทิงนะครับ ดูว่าอาวุธนอกก็ดีกว่านะครับ ในก็ดูดีกว่า จะชนะตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่ไปด้านสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่กาสดเป็นคู่เอกคู่นำรายการครับ เป็นคู่มวยแก้มือล้างตากันใหม่ระหว่างทางด้านแจ็คราชานนท์พบทางด้านด่วนหนึ่งชูทางด่วนชกไปน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงแจ็คราชานนท์หรือชื่อเก่าคือซุปเปอร์แจ็คโนนแดงยิม อายุ สามสิบเอ็ด ปีนักชกจังหวัดบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรทางด้านแจ็คนะเป็นมวยถนัดซ้าย ทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดัน ขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับเตะหนักต่อยแรง มีลูกเตะขาแรงอาวุธที่ออกหนักแรงทุกลูกเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรง หัวใจสู้ดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยราชานนท์ สองไฟล่าสุดนะมีเสมอกันทางด้านมงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย แล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านด่วนหนึ่งชูทางด่วนที่เวทีมวยภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินด่วนหนึ่งชูทางด่วนหรือชื่อเก่าคือเพชรมณีเกียรติพันธมิตรอายุยี่สิบสองปีนักชก อายุยี่สิบสองปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านด่วนหนึ่งนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงนะครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหมัดศอกอ่อนแรงแข้งหน้าอ่อยแม่นได้แรงเข่าในมีลูกขวางหน้าดันแทงสู้หัวใจสู้ดีเช่นกันทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์จังหวัดอุบลราชธานี สองไฟล่าสุดมีชนะน็อกที่สามด้านเพชรบุญชอบสอพาราชที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านแจ็คราชานนท์ที่เวทีมวยภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับมวยคู่นี้ทางด้านแจ็คครับนักชกรุ่นพี่ตามหมูจริงที่มากกันประมาณ แปดเก้า ปีเลยทีเดียวครับถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยจำนวนการชกประสบการณ์เวทีทางด้านแจ็คจะดูดีมีมากกว่าแน่นอนการกลับมาภาคนี้นะมาอยู่ค่ายราชานนท์ต้องบอกว่าด้านแจ็คเองโชว์ฟอร์มได้ดีมากครับหกเจ็ดไฟล่าสุดยังไม่แพ้ใครนะครับชนะต่อมาตลอด ลูกบูลูกสู้ลูกหนักลูกแรงคุณครับการอยู่ได้ปลายทางด้านแจ็คจะดูดีมั่นคงกว่าส่วนด้านด่วนหนึ่งนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกที่สูงลอยกันชัดเจนครับสูงลอยกัน แปดเก้า เซนติเมตรสภาพร่างกายที่หนุ่มที่สดกว่าฟอร์มการชกช่วงนี้มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปครับประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีแต่ตัวทางด้าน นักมวยเองครับทางด้านด่วนหนึ่งไปปลายนะครับเป็นมวยที่ยืนระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดนบทโดนเบียดจะมียุบมีแผ่วให้เห็นนะครับ ก่อนที่จะทำการสรุปการขอวิจารณ์สมาชิกผมจะมาเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้เพิ่งจะชกกันมานะครับในไฟล่าสุดทั้งคู่วันนั้นเจอกันที่นะครับ เมื่อวันที่สิบธันวาคมปีหกสิบแปดก็เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับที่เวทีมวยภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเกมการชกต้องบอกว่าเป็นทางด้านแจ็คครับลูกแข็งแรงลูกบู๊สู้ขยันออกอาวุธมากฝ่านะครับบทเบียดชนะด่วนหนึ่ง ชูทางด่วนลงมาสนุกครับเมื่อครบห้ายกนะครับเรียกว่าเกมการชกเนี่ยสนุกมากทางทีมงานพลจัดนะครับนำทั้งคู่มาแก้มือล้างตากันใหม่นะครับไฟในไฟที่สอง ของทั้งคู่นะครับมาเจอกันที่เวทีมวยช่องสีในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ต้องบอกว่าทั้งคู่มาจากค่ายใหญ่มีมาตรฐานมีหน้าเสือและตัวเงินนับมาดันสู้ดันเล่นกันคู่นะครับระหว่างพี่วัชระชัยราชานนท์กับด้านทีมงานหนึ่งชัยวัฒน์ครับบวกกับทางด้านชูทางด่วนครับเรียกว่าเกมการชกน่าจะสู้กันสนุกทั้งรูปเกมการชกและหน้าเสือตัวเงินแน่นอนครับ มวยคู่นี้ถ้ามองตามรูปมวยทรงมวยนะครับเกมการชกในยกต้นนะครับจังหวะฝีมือวงนอกนะครับทางด้านด่วนหนึ่งจะดูดีกว่าอาวุธจะออกได้หลากหลายแม่นยำกว่าครับจังหวะดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยต้นๆทางด้านด่วนหนึ่งจะดูดีกว่าครับออกนำไปก่อนแน่นอน ส่วนตัวสมาชิกผมเลือกชอบและให้สมาชิกลงทุนลองไปทางด้านแจ็คราชานนท์ครับดูว่าเกมไปปลายครับขอทางด้านแจ็คเดินเปิดเกมเน้นลูกหนักลูกแรงดูดีกว่าครับลูกบูลูกสู้ธาตุมวยจิตใจการยิงไล่ปลายดูดีมั่นคงกว่าโดนต่อโดนนับแลกกันไปแลกกันมาครับเลือกชอบที่เกมไปปลายด้านแจ็คครับดูดีมั่นคงกว่าจะบทเบียดย้ำแค้นชนะด่วนหนึ่งชูทางด่วนไปได้อีกหนึ่งไฟแบบสนุกนะครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่นะสมาชิกก็จบลงแล้วครับผมนำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์สมาชิกวังนะครับ คู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบด้านฟิลพดุงชัยมวยไทยครับดูว่าอาวุธท้ายๆนะครับออกที่หนักแรงกว่าหลากหลายฝ่าครับหัวใจการยิงได้ปลายดูดีมั่นคงกว่าจะบทเบียดชนะสี่ลาล่าสจเล็กเมืองนนท์ไปได้สนุกคู่ที่สองเลือกชอบด้านอนันต์ชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นักชกรุ่นพี่นะครับดูให้ปลายเข่าในแข็งแรงกว่ารูปร่างได้เปรียบครับ เล็กใหญ่กว่าทำเลยเห็นชัดกว่าครับจะบทเบียดชนะคีเรียนความม่วงไปได้สนุกคู่ที่สามเลือกชอบด้านเวนอมรักกี้บันเทิงดูว่าวงนอกนะครับจังหวะมือดีกว่าวงในขอให้ตั้งแขนไล่แขน วงในนะขอให้ตั้งแขนขวางหน้าสู้นะครับอย่าประหยัดอย่าติดทรงถอยมากนะครับดูดีฝันแน่นอนจะชนะตะวันฉายวีเคของใหญ่ไปได้สนุกคู่สี่เลือกชอบด้านแจ็คราชานนท์ครับรูปร่างจะเสียเปรียบหน่อยนะครับไปปลายดูว่าลูกบูสู้นะครับดูดีกว่าลูกหนักลูกแรงกุติท้ายมั่นคงกว่าจะบริชนะด่วนหนึ่งชูทางด่วนไปได้สนุก สำหรับมวยรักมวยชอบมวยติดดาวประจำช่องเจ็ดสีอาทิตย์แรกของปีหกสิบเก้าครับ ผมเลือกชอบเป็นสมาชิกหนึ่งคู่นะผมเลือกชอบที่คู่สามการสดคู่เอกผมเลือกชอบด้านเวนอมรักกี้บันเทิงดูว่าอาวุธวงนอกเนี่ยดูดีกว่านะครับวงในขอยตั้งแขนสู้นะครับอย่าถอยมากดูดีกว่าเลือกชอบเวนอมรักกี้บันเทิงมวยรักมวยชอบมวยดาวที่หนึ่งจะชนะตะวันฉายวีเคของใหญ่ไปได้สนุก สำหรับนายเช่นใดนะครับชอบการขอวิจารณ์ผมครับกดไลค์กดตามครับ